สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Comic World Daily กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวของความรู้สึกหลังดู Moon Knight ในตอนที่ 4 นั่นเองนะครับ ก็เรียกได้ว่าใครดูแล้วอัดอั้นเนี่ย ใครดูแล้วอยากจะแบบจัดอะไรมาเนี่ยนะครับ เราจะมาพูดคุยเราจะมาแบบเล่ากันจัดเต็ม spoil มีหมดนะครับผมในคลิปนี้ก็เรียกได้ว่าปกติอะถ้าเราสังเกตกันมานะซีรีส์เรื่องอื่นๆที่โผล่มา เรายังไม่ได้ทำคลิปรีวิวหรือไม่ได้ทำคลิปพูดถึงอะไรเยอะขนาดนี้เลยนะแต่เรื่องนี้ผมรู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันดีเกินคาดมันดีชิบหายอ่ะก็เลยแบบงั้นเราจัดเต็มเลยดีกว่านะครับซึ่งทำไมกันผมถึงชอบเรื่องนี้ก็คงรู้กันอยู่แล้วนะถ้าใครติดตามมาตั้งแต่ตอน 1 2 3อะเนาะก็เพราะว่าเรื่องราวนี้มันเป็นแบบเหมือนเรื่องราวที่มันไม่ใช่หนังฮีโร่มันคือหนังเรื่องอื่นที่ดันบังเอิญมาอยู่ในจักรวาลมาเวลนะครับแล้วมันทำหน้าที่ได้หลายอย่างมากๆเลย1นะครับผมขยายจักรวาลมาเวลนะครับให้เราได้เห็นมุมใหม่ๆ2นะครับผมเชื่อมโยงไปถึงฮีโร่คนใหม่ได้ด้วยนะครับนอกจากจะเห็นมิติใหม่แล้วเรายังได้ฮีโร่คนใหม่มาด้วยนะครับนอกจากนี้เองเนี่ยนะครับผมนอกจากจะขยายไปยังพื้นที่เกี่ยวกับเวทมนต์อะไรพวกนี้นะยังสามารถเชื่อมโยงกลับมานะครับผมเกี่ยวกับเรื่องของพวกเทพเจ้าเนี่ยอาจจะไปโยงกับเรื่องของ Thor อาจจะไปโยงกับเรื่องของ Eternal อะไรเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับแล้วก็เรียกได้ว่าพอมาแบบนี้เนี่ยมันมีเรื่องราวที่ยังเป็นปมให้เราต้องอธิบายหรือว่าหาคำตอบกันอีกหลายเรื่องเลยนะคือแบบมีคำถามผุดขึ้นมาในหัวเต็มไปหมดเลยทีนี้เรามาเริ่มเจาะกันเลยดีกว่าว่าในตอนที่4เนี่ยมีอะไรเป็นไฮไลท์สำคัญบ้างนะครับก็เรียกได้ว่าตอนที่4ตรงนี้จะเป็นการเน้นเข้าไปในสุสานแล้วถูกไหมเพราะฉะนั้นเองเนี่ย mood ในตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าทั้งแบบแทบจะทั้งตอนเลยนะก่อนจะถึงช่วงท้ายอ่ะเฮ้ยเรารู้สึกว่าเรากำลังดูหนังผจญภัยที่กำลังจะไปหาสมบัติจริงๆอ่ะแล้วแบบว่ามันมีโครงการถ่ายหรือว่ามี reference ต่างๆเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่ามาจากหนังผจญภัยเลยถูกไหมดูแล้วแบบโอ้โหนึกถึงแบบ Tomb Raider ดูแล้วนึกถึง Indiana Jones ดูแล้วนึกถึงอะไรพวกนี้เลยนะแล้วก็เรียกได้ว่าตลอดทั้งตอนในช่วงแรกเนี่ยเป็นแบบนั้นหมดเลยนะครับแล้วก็มีการเหมือนซ่อนเรื่องราวต่างๆที่ทำให้เรารู้สึกแบบเฮ้ยเนื้อเรื่องมันไม่ได้ตรงๆอย่างเดียวนะเช่นเรื่องราวเกี่ยวกับพ่อของนางเอกอย่างเงี้ยถูกปะสุดท้ายแล้วมาร์คสเปกเตอร์เนี่ยก็อยู่ที่นั่นด้วยแม้เขาจะไม่ได้ฆ่าเนี่ยแต่เขาก็อยู่ที่นั่นในตอนที่พ่อของนางเอกตายอย่างเงี้ยก็ทำให้เกิดความแบบขัดเคืองขัดแย้งกันในใจขึ้นมาอีกหรือว่าความขัดแย้งระหว่างในตัวของมาร์คกับตัวของสตีเวนเองอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็พอได้ไปเจอความจริงอะไรต่างๆเนี่ยก็เรียกได้ว่าทำให้พวกเขาเองอ่ะมันต้องเจอกับทางเลือกที่ยากแล้วแบบทางเรื่องนี้มันไม่ได้จำเป็นจะต้องเป็นแบบในสูตรหนังเสมอไปถูกปะถ้าในสูตรหนังทั่วไปอ่ะทั้งสองคนคงหนีไปแล้วแต่อันนี้กลายเป็นว่าตัวของสตีเวนแกรนต์เนี่ยกลับโดนยิงแล้วก็น่าจะตายด้วยถูกไหมแล้วสุดท้ายก็เลยได้มาอยู่ในโลกวิญญาณซึ่งคิดว่าน่าจะเป็นโลกวิญญาณ section ของแบบเทพแห่งพระจันทร์อะไรแบบนี้หรือเปล่าเดี๋ยวค่อยมาเจาะลึกอันนี้กันอีกทีละกันอันนี้ก็ยังไม่แน่ใจในตรงนี้แต่แบบว่ารู้สึกได้เลยอะว่าอันนี้แม่งคือการเอาหนังผจญภัยมาใส่ในมาเวลแล้วก็ทำให้มันสร้างสรรค์ขึ้นแล้วแบบอะไรที่เป็น reference ของหนังผจญภัยแม่งหนึ่งใส่เกร็ดในประวัติศาสตร์เข้าไปถูกไหมโอ้โห นี่มันมาซิโดเนียภาษามาซิโดเนียแต่นี่มันอียิปต์เฮ้ยอย่างนี้มันเป็นไปได้คนเดียวแล้วอเล็กซานเดอร์มหาราชเห็นปะเฮ้ยมันคือเกร็ดประวัติศาสตร์ซึ่งมันอ้างอิงจากเรื่องราวของความจริงด้วยนะครับถึงแม้ว่าอันนี้จะเอามาแต่งใหม่อะไรก็ตามแต่เนี่ยแต่มันก็มีความเป็นจริงแอบซ่อนอยู่ในนั้นหรือรวมไปถึงมุมกล้องการถ่ายอะไรต่างๆเนี่ยโอ้โหก็เรียกได้ว่าเป็นการเอา reference ต่างๆมาจากแบบหนังผจญภัยเลยถูกปะแต่มาเวลอ่ะเพิ่มแกะเข้าไปเพิ่มจุดเข้าไปอีกจุดหนึ่งให้มันแบบเราเดาไม่ได้มากกว่าเดิมอย่างตอนที่นางเอกเนี่ยถูกอีปีศาจจับเข้าไปอ่ะถ้าเป็นในหนังทั่วไปก็คงจะหายไปแล้วถูกป่ะแบบโดนจับหายไปเลยแล้วก็ไปเจออีกทีหนึ่งคือพระเอกไปเจอแบบถูกจับมัดอยู่อะไรก็ว่าไปแต่มาเวลกลายเป็นว่าโอเคนางเอกสามารถกลับมาได้นะครับแล้วก็ได้เจอกับตัวของอาร์เธอร์แทนเห็นป่ะมันแบบมันมีการซ่อนอะไรหลายๆอย่างซึ่งแบบในตอนจับไปอ่ะถ้าเราเป็นคอหนังผจญภัยเราก็จะคิดว่าโอเคจบแล้วแต่พอมันไม่จบเนี่ยมันทำให้เรายิ่งว้าวว่าแบบเฮ้ยมันไม่ได้เป็นแบบที่เราคิดนี่หว่าแล้วตอนโดนยิงอย่างเงี้ยโอ้โหก็แบบว้าวมากๆเลยถูกไหมแล้วในตอนไปแบบไปโลกหลังความตายหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยไอ้ที่ตรงนั้นน่ะเราก็จะแบบงงๆหน่อยว่าสรุปแล้วมันคือที่ไหนว่ามันคืออะไรยังไงแล้วยิ่งตอนสุดท้ายนี่ยิ่งงงเลยเปิดมาเจอเทพประหลาดๆที่แบบหน้าตาแบบงงๆอ่ะแบบเฮ้ยแล้วเทพก็ทักทายแบบงงๆแล้วก็จบตอนไปอย่างเงี้ยโอ้โหก็เรียกได้ว่ามันก็เป็นอะไรที่ทำให้เราเหนือความคาดหมายอ่ะคือโดยสรุปตอนนี้เนี่ยจุดเด่นของมันเลยคือการเอาหนังผจญภัยมาใส่ในมาเวลแล้วก็เพิ่มความแบบสร้างสรรค์เข้าไปทำให้มันเป็นอะไรที่เดาไม่ได้นะครับแล้วพอแบบมาถึงตอนจะจบอยู่แล้วอะตอนที่แบบถูกล้อมแล้วกลายเป็นว่าโอ้โหยังไงถูกยิงตายไปเลยนะก็เรียกได้ว่าโอ้โหยิ่งแบบยิ่งอินเข้าไปใหญ่เลยนะครับว่าแบบมันจะเป็นยังไงต่อวะเดาไม่ถูกจริงๆคือเรียกได้ว่าสุดยอดมากๆหนังนี้ผมชอบมากๆเลยอะชอบสุดๆเลยอะแบบว่ามันเหมือนหนังที่ยาวแบบสัก6ชั่วโมง5ชั่วโมงกว่าๆอะไรอย่างเงี้ยเอามาซอยเป็น6 part มากกว่าที่จะเรียกว่าเป็นซีรีส์ด้วยซ้ำเพราะว่าแบบอย่างหนังผจญภัยอ่ะมันก็จะมีเหมือนเรียงความเป็นเนื้อเรื่องของมันมาอยู่แล้วเนาะแบบเปิดมาเจอปัญหานู่นนี่นั่นพระเอกได้ทำอะไรสักอย่างแพ้ครั้งแรกแล้วก็ต้องกลับมาชนะในครั้งที่2ซึ่งอันเนี้ยก็คงอยู่ในช่วงแบบพระเอกแพ้ครั้งแรกถูกป่ะแล้วตอนที่5ตอนที่6อะไรก็ว่าไปอาจจะมีเซอร์ไพรส์มารอเราอยู่ซึ่งเรียกได้ว่าโดยรวมนะรู้สึกชอบกับ mood and tone ของหนังเรื่องนี้มากๆนะครับผมของซีรีส์เรื่องนี้ในตอนนี้มากๆเลยก็เลยได้คะแนนสูงถึง 9.5 คะแนนเลยนะครับท่านผู้ชมให้เหมือนผมไหมหรือว่าให้เยอะกว่าผมให้น้อยกว่าผมยังไงลองคอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับซีรีส์นี้เรียกได้ว่าเป็นซีรีส์ที่เหนือความคาดหมายสำหรับผมที่สุดใน Marvel เลยอันอื่นคาดหวังไว้แต่อันเนี้ยไม่ได้คาดหวังไว้ขนาดนั้นแต่กับโอ้โหดีแทบจะดีที่สุดเลยก็ว่าได้มั้งเดี๋ยวรอตอนจบอีกทีหนึ่งเราค่อยมาตัดสินกันว่าอันไหนมันดียังไงอันไหนมันที่1ที่2อะไรค่อยว่ากันนะครับแต่ตอนนี้บอกเลยว่าเอาใจไปเลยนะครับ Moon Knight เนี่ยชอบโคตรโคตรชอบสัสๆเลยครับท่านผู้ชมคิดว่ายังไงก็ลองไปติดตามกันได้นะใครยังไม่ได้ดูก็ดูได้ที่ Disney Plus เลยนะครับ